สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ไม้ใช่ไหมนี่ไม้อะไรนะไม้มิ้นท์ไหทองคำเหรอ
พี่มิงไม
ไม้ไหทองคำ
พี่อะไรนะพี่อะไรนะ
มิงไม
ไม้ไหทองคำ
ไม้มิ้นท์หรือมิ้นท์ไม้เอาดีๆ
เขาตุ้ยพูดอะไร
อุ้ย
สิบสามเองสิบสามสิบสี่เอง
ชื่อว่า อุ้ยน่ารักจัง
อุ้ยอย่าย้อง
ใบใสมาก
โกหก
วัยรุ่นอออออ
ขี้ตั๋ว
หนาออกเว้ย
อออ
แล้วเราอ่ะ
หนาออกเว้ยล่ะตัวโดนแฮครับ
นาออกไปเลย
เท่าไหร่อ่ะไม้
คะ
ไม้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
อุ้ยนะ
ไม่อุ้ย
อันนี้หน้าไปอันนี้ไปกว่าพี่เขาเนี่ย
คนละรอบเลยอ่ะ
อันนี้
เรา
พี่เบนว่าคนอื่นดูเบ้าหน้าตัวเอง
ไม่อันเนี้ย
นี่
อันนี้หนึ่งรอบเลย
ถ้าไม่โกนหนวดหนักกว่านี้
อันนี้หนึ่งรอบ อันนี้สองรอบ
หนึ่งรอบเดี๋ยวอันนี้ก็อันนี้เสร็จแล้วก็กลับเลยใช่ไหมเนี่ย
ระวังรถระวังรถ
ใช่ค่ะอันนี้จะกลับร้อยเอ็ดค่ะ พรุ่งนี้มีงานร้อยเอ็ด
อ๋อไม่ไม่ไม่ขึ้นเวทีก่อนเหรอ
หนูก็อยู่เลย
อุ้ย
เออไม่อยู่ขึ้นเวที
อยากอุ้ยจริงเหรอยอมเท่าไหร่
อยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองเหรอ
พูดไทยใส่กันตั้งนานแต่เห็นร้องเออ
โอ้หนูอยู่ร้อยเอ็ดบ่ลูก
อะไรเนี่ย
พี่ไหนพี่อยู่กาฬสินธุ์พี่อยู่สมเด็จแต่ว่ารถแห่น่ะอยู่ร้อยเอ็ดอุ้ยเขาก็เลยว่าหนูเว่าอีสาน
อืม
เบารถเบารถเบารถ
ว่าอีสาน
ก็เลยว่า
อันนี้ก็ว่าอีสานเนี่ยนะ
สอน สวัสดีครับ เอาขึ้นรอเนี่ยนักร้องขึ้นรอเนี่ย
อีสานค่ะ
พูด
เอาถามหน่อยรถแห่สุริยาซาวเหรอเขาคัดสรรหน้าตาไหมเนี่ย
ค่ะใช่ อะไรนะคะ
เขาคัดสรรหน้า
เออไม่ได้คนหน้าตาดี
เออทำไมทำไมสวยจัง คนนี้หล่อจังคน
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ยขอบคุณ
นี้สวย
ทำไมแม่คนนี้สวยคนนี้หล่อ
ค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
คนนี้เท่กล้ามใหญ่
จบเลย
คิ้วเข้ม
จบ
อ้วน
อาจจะยัง
อาจจะยังนะ
อาจจะไปก่อน
ไม่ให้กลับนะคะ เราขึ้นเวทีนะคะ
เออ
เราขึ้นเวทีเหรอ
ไม่ให้กลับรับเชิญรับเชิญเลย
ต้องบอกว่า
แต่ว่าพี่มีกันอีกสามงานนะ
มีชุดที่มีขนขนเยอะๆไหม ถ้าไม่มีขนไม่ใส่แล้ว
อ่า
คนอย่าง
ต้องมี
คนคนอย่าง
แมวขนแมว
คนแขนสแตนค่ะ
กาโล
อ่า
เคลียร์เลย
คน
งั้นโทรหามอนก่อน
โอ๊ยก่อนว่าจะเอาขนอยู่บ้านอยู่ศรีสะเกษก่อน
ส่งชุด
ว่าแล้วคนนี้ไม่ธรรมดาไหทองคำนะคนนี้โอ้
เออ ไม่ธรรมดา
ได้ยินแต่ชื่อคนนี้เองเนาะ
ระวังรถนะครับ
อ๋อ
ข้างหลัง ข้างหลัง
น้อง
รถตามตาม
ข้างหลัง
ต้อย
ตาม
อาจจะยัง
อ่ะเอาหนูเหรออาจจะยัง
ยัง
สวยด้วย เสียงดีพร้อม
สวยจริงสวยจริงลองง่ามแบบนี้ไหมลองพูดง่ามแบบนี้ไหม
เสียงดีพร้อมเด้
เออ เสียงดีด้วยจริง
ไปไหนต่อ
เอา
น้องไม้นี่นะ
ก็นี่ไงถามไปเรื่อยๆเราก็ไม่
เพิ่นสะอ่อน
อาจจะไปไหนต่อนะ ไม่ก็จะเห็นไปเต้นรถแห่แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปเต้นแล้วก็ไปโหนนมานี่จะไปได้ต่อ
นี่แหละตามภาษา
ไปได้เบิร์ดเลยไปอยู่เลย
มาถึงพี่ต้องไปไหนต่อคะอยู่สมเด็จค่ะกาฬสินธุ์ค่ะแต่ว่าหนูมาขึ้นรถแห่อยู่
สวยจริงอ่ะ
แต่ว่าหนูก็ไปได้รถนะคะเออหนูไปใช้หนูก็ไป
ที่ไปหอของเขามาคาเฟ่
อันนี้อันนี้ออกงานต่อใช่ไหมเนี่ยเป็นงานต่อใช่ไหมหรือว่า
ไปนอนแล้วค่ะทีนี้
ไปนอนแล้ว
เออแค่นั้น
หมดเวลาแล้ว
ดีดีดี
แหละ
สมควร สมควรไปนอน
ไปนอนแล้วค่ะวันนี้ ไม่มีไปไหนแล้ว
สุดยอดเลยน่ารักน่ารักพี่น้อง
อาจจะแอบมาดู
แอบ
ไม่ต้องแอบ
โอ้ไม่ต้องแอบดูได้เลย
ไม่ต้องแอบเลย
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงไม่ห่วง
พี่เบลเล่าหัวเราแบบนี้เลยเหรอ
นี่แหละ
ไม่ไม่เอาหนาไปเทียบดู โอ้สิบสาม
พี่เบน ถ้าไม่โกนหนวดหนูจะขนาด
พี่เบน สิบสามปีใหญ่บ้านนี้มีไป
ว้า อาญา
ตาบอด
เต็มไหม
เลยเหรอเฮียเลย
แม่เขามีแฟน
เฮียเลย
หน้าไปแล้วสามสิบแล้วนะ
อะไร
อะไรสเต็ป
อะไรอะ
อยากมาเป็นแดนเซอร์ตามอยู่หน้าฮาน
อยากเป็นแดนเซอร์
อยากเป็นแดนเซอร์
อุ๊ย
คนไหน
หนูนี่ไงโอ้พี่นี่ไง
เหรอ พี่หนูพะนะ
หนู
หนูนี่ไงวะสัตว์
พี่นี่ไงจะเป็นแดนเซอร์หน้าฮานนะ
เขาคือพระเยจูคือสิประจับบอกเป็นแดนเซอร์นะคือใส่เป็นนางเอกหมอลำเลยเหรอ
ใช่
อีหลี
จริง คนนี้ใช่เลย
เออ
คุณตลกเลย
ไม่เป็นนางเอกแน่นอน
หนูขอใส่เสื้อหมากระแหลงวันนี้
พ่อขมอนเลย
เนี่ยสองสาวมาบอสโจเนี่ยเอาเป็นเสียบขนเลยไปเสียบขน
นี่แหละนางเอก
แรงบอลจบกับมาวันนี้
เป็นคลิปเลย
จริง
ดูก่อนดูก่อนเผื่อแก
สวยหวานปานลำไยน้องไม้ไหทองคำ
นางเอก
ว้า
แต่สุดท้ายเป็นลำยอง
อันนี้อันนี้คือรู้รู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่
ไม่รู้เพิ่งรู้จัก
ไม่
เจอครั้งแรก
กัน
เคลียร์เลย
เจอครั้งแรกเครียดเลยเครียดเลยเจอครั้งแรกตั้งแต่หน้าเวทีแบบเครียดเลย
เคลียร์รถใหญ่เลยใช่ไหม
ไป
ต้องควรนอนตอนเนี้ยควรนอนเนาะ
ไปดูได้คนนี้ดังมาก
ใช่ คนนี้เพิ่งเห็นหน้าเฟซแบบอุ้ยเลิศจัง
น่าเห็นไหมนะแสดงว่าพี่เขาดูนะเนี่ย
แบบว่า
เออ
พอพอกำลังจะพิมพ์แชท
อ่า
ระวัง
ไม่ใช่
คนหลอกลวงมิจฉาชีพ
แสดงว่าดูกันอยู่เหรออ๋อดู
เอาบ่ อุ้ย
หนูหนูว่าจะทักไประวังมิจฉาชีพ
กันอยู่เหรอ
ไม่สาชีพมาสั่นมา
แดงเนาะ
มิดเหรอ
กลับมานะคะ กลับมานะคะ
เอารู้จักเขาเหรอเนี่ย
ปีไหนเฮียเลย
ฮะ
รู้จักเหรอ
ปีไหนเฮียเลย
รู้จักเขาเหรอ มีคนถาม
อ่ะไม่
เมลอน
รู้จักเขาเหรอ
อีเมลอน
ไม่
น่
เมลอนเล
ครับ
าเขาติดตาม
ย
เอามานี่พ่อโจจะรับไหมเหรอ
รับ ไม่รับเดี๋ยว พ่อรับเลยวางสิ
เออ
ต้องเต้น signature เมลอนอีเมลอนตาโ
เออใช่เลย
โอ้ยกินหอด
ไม่ไม่
ปังมาก
เนี่ย
ไม่
เพลงนี้ปังมาก
พ่อถามไปนึงไงบอถ้าถ้าถ้าพี่พี่พี่ไมค์มานี่บอสโจให้เป็นอะไรเนี่ย
เป็นตลก
ใช
ไปอยู่กับพ่อไปแทน
่
เฮียเลย ไปแทนพ่อขมอน เฮียเลย
เป็น
ที่จะบอก
คือ
ตลก
เออ
ตลกแนวหน้าคือเอาเลย
นางเอก
นางเอก
แนวหน้าเลยแนวหน้าเลยเหรอ
ได้ตลกแนวหน้า
ได้
ถ้าที่จะตอบว่าเป็นนางเอกเป็นอะไรเงี้ย
งั้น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 พี่ไม่มาผมไม่มาแล้ว
เป็น
ไม่
ไม่คือ
มาเหมือนกัน
เพราะว่า
อยู่ด้วยกัน
คัดจากคัดจากหน้าตาดูก่อนว่า
ตลกเออ
แทนที่จะตอบว่าเป็นนางเอกเป็นอย่างว่าเป็นตลก
แบบนี้คือเป็นตลกเลยใช่
คอนวอย
อันนี้
คอนวอย
คอนวอยหรือเปล่า
ล่าสุดคอนวอย
อันนี้คือคอนวอย
ไม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือเป็นคอนวอยแล้วนะ
สวยถึงและบึกบึนไปตามคอนวอยไป
ใช่ สาวสวยถูกและบึกบึนสาวสวยในป่า
อะไรเส้นเด เขาพูดมากมายแต่
นะครับ
ความหมายอะไร
สุดท้ายอะไร
ทำไมมาเดิม
พี่น้องครับมา ฝากพี่ไม้ครับไม้เม้นครับ
ไม่อยู่น้ำกันเยอะไม่กันลง
ไม้ฝากฝากติดตามได้ทางไหนนะพี่น้อง
ฮะ ฝากติดตามทาง Facebook ด้วยนะคะน้องไม้ไหทองคำ
อาฝากกันพี่น้อง
นี่นี่ติดตามได้
นะ
น้องไม้
ทาง
ไม้ไห
ทองคำเนาะ
ไหนคะ
ทองคำ
หมดเลย
เสียงดีด้วยสวยด้วย
ใช่
ใช่สวยจริงเนาะ
ขอบคุณนะคะ
เออ
สวยจริง confirm เลย
ขอบคุณค่ะ เราติดตามได้ทางไหนคะหนูยุค
อันนั้นอัน อุ๊ย
น้องใหม่อารยาสารนพลโชว์ค่ะ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะ
สองเซียวเงียวไซบอลครับผม
โอเคด้วยกัน
มีเขียวอีเบน
ฉายานี้
สองเขียวเยอะสิบ
ได้มาแต่ที่ใด
อ๋อ
การกระทำของมัน
ก็อยากรู้แล้วนาน
มันคือ
เดี๋ยวนะ
ขนาดนี้
ประเด็นคือ
มันแค่ความ
จะจะถามอะไรคือคือไม่ไม่ตายไหมแบบคือไปได้หมดไหม
ไม่ใจไหมมาก ไปลงมิแกน
มันคือ
เออ
ลงมิแกน
มีหมดแล้ว
รออายุถึงก่อนไปแน่เอ
ได้
เออ
อ่าอย่ายอม
อ
อย่ายอมเขา
เดี๋ยวพี่ไม้ส่งเข้าประกวด
เป็นไง
ละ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 
เชียร์ไหมเชียร์
สปอน
เชียร์
ไหม
สปอน สปอน
เชียร์
สปอนเซอร์
สปอน
เชียร์เลยเชียร์เลย
อะไร
เจอกันเลยอีกสองปี
เดี๋ยวพี่มา
เจอเลย
เออ
เดี๋ยวพี่ไม้ส่งมิสแกรนด์ครับ
สองปีก็ยังไม่ถึง
สปอน สปอนสปอนสปอน
ถึงแล้วได้แล้ว
เอาบ่
ได้แล้ว
ใช่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ไม้ส่ง
อันนี้ก็จะลงมิดเหมือนกัน
ได้อยู่
นี่ไล
สิบสี่เอง
สี่ปี
มิด
นะเนี่ย
แต่หน้าไปแล้ว
สี่
สิบสี่
ไม่ตั้งแต่สิบตั้งแต่สิบหกสิบเอ็ดก็สามารถเริ่มประกวดได้
มิส
สิบ
แล้ว
ก็มิด
สี่
เขาเริ่มสิบหกแล้วเหรอ
ไปเดีย
เราถึงแล้วนะเราไป
เชียร์ไหมล่ะ
งามดีพี่น้อง
ไหม
ก็รู้ว่าอยากไปอยู่แล้ว
ส
เบิ่งเนี่ย
ไงหนูชอบทางสายนั้น
ปอนเซอร์เยอะนะตอนนี้
เราผู้งามดีแต่สวยจริงอะไรจริงสวยจริง
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ยังไม่กล้ายังไม่อยากกล้าพูดเวทีเขา
หนูไม่ตายไหม
อ่าใช่
อ่า
อืมสวยจริงอะไรจริงพี่น้อง
ไปลงนะไปเชียร์
คือนาฏศิลป์ใช่ไหม
สักนิดนึงสักนิดนึงต้อง
แมน
โจ๊กเกอร์
ลำแล้วสิน
ไปแหละ
มิสิริยินดีต้อนรับค่ะ
นาฏศิลป์โจ๊กเกอร์ จริตจักร้านคือแบบได้เลย
เออใช่
เอาได้
นาฏศิลป์
ใช่ใช่หนูไม่ตายไหมหนูได้แน่นอน
สิ
แน่นอน
เชียร์หนูเชียร์หนูเชียร์
เอา
แต่ตอนเนี้ย
เขาฟ้อนสวยเขา
พี่ไม้เดี๋ยว
เดี๋ยวไปค่ะ
ฟ้อนสวย
แต่ตอนนี้เราควรพักผ่อนแล้ว
ไปไปโอเคโอ
เออคนพักผ่อนนะไปบ๊ายบาย
ไปแล้ว
เอาบ๊ายบายคนพักผ่อน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอเคโอ
อืม
สวัสดี
เคครับ
สวัสดี
ครับ
อ่า
เดี๋ยวไว้
ครับ
สุดยอด
เจอกันใหม่โอกาสหน้า
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวรอหนูมีเงินมีบ้านเดี๋ยวหนูจ้างมาแน่นอน
ไม่ต้องมีอะไรก็ได้ก็ไปเหมือนเดิม
เออโอเค
คนมันจะไปหากันยังไงก็ไป
ไปลงเบียร์ไปลงเบียร์ใช่ไหม
น้าหนูไปบ่อยค่ะน้าหนูไปบ่อย
เราจะได้ชมอะไรเลย
นี่
เออ
แจ็คกี้ไปทุกวันครับ
ใช่เลย
แจ็คกี้ไปทุกวัน
แกเจอเลย
อายุยังไม่ถึงอายุยังไม่ถึง
ไม่เคย ใช่ไหม
ยังยัง
แต่ว่าน้าเขาไปบ่อยมาก
เออ ส่งตัวแทนน้าไปเอง
ไม่ต้องบอกไม่ต้อง
ไปแล้วค่ะ
เอาครับพี่น้องครับ
ไม่เอาไม่เอารถเพลงนะไม่เอารถเพลงนะ
นี่ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับนี่ครับ
อยากแกไปหาทาน
เต็มบาทกระเป๋าเนี่ย
ก็ใช่
ก็จบ
ไม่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 เอออาจจะยัง
ก็จบ
ตามมายังยัก
ยังไม่ตาย
แต่เราดีตายแล้ว
ไม่ตายก่อน
ป้าป้าไป
บ๊ายบาย
ปลอดภัยค่ะ
อ่า
กลับมานะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกัน
นี่ครับพี่น้อง เมื่อน้องไม้เจอนางเอกครับน้ำหวานนี่นางเอกนี่เมื่อน้องไม้เจอนางเอกนี่นางเอกนี่นางเอกเนี่ย
โอ้ยทำไมนางเอกสวยจัง
นี่นางเอกของวงนี่นางเอกนี่คนนี้นางเอกนี่
บอ เราเบิ้งเบิ้งหนาด้วยกัน
เอ้ย
ป๊าด
ยังเลยพี่หวานมาเร็วมากเลย
นี่นางเอก
เข้าหลังเวทีเร็วมาก
เข้าหลังเวทีเร็วมากว่าสั่นเขามานางขาอยู่หัวเธอเหล็กอยู่ตึงตึงตึง
พี่หวานหลับ เอาพี่หวานนอนเสมอ
ให้รวมให้แน่
นี่ครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยนี่นะพี่น้อง
ให้รวมแน่มานั่งอีก คนสวย
โอ้ยยี่
เต็งเล็บ
อุ้ยสมเพิ่นวะเนี่ย
หอไอ้วัดที่เส
เออสมนี่ดอก
ขอเตรียมตัวนะเอ้ยนะ
หนึ่งสองสามเจ๊
ฝากก็พี่หอดเลยคือไงวัด
เจ๊
ไอ้วัด
ฝากถ่ายด้วยหน่อยได้ไหมคะ
บอก
อยากถ่ายแล้วนะ.